การสัมภาษณ์ของคุณพ่อของรีซ เจมส์เนี่ยให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยตั้งเป้าที่จะเป็นกัปตันทีมของเชลซีให้ได้นะครับ ขณะที่นิซ่าคินเซล่าครับบอกว่านักเตะเชลซีเนี่ยเตรียมพบกับอีกหนึ่งสัปดาห์ที่หนักหนาสาหัสทางร่างกายครับก่อนที่มาริโซ โปเชตติโน่เนี่ยจะเปลี่ยนไปฝึกซ้อมที่เกี่ยวกับด้านแท็กติกมากขึ้นเมื่อทีมเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกานะครับก็สังเกตให้ดีฮะการซ้อมนี่จะเน้นใช้ร่างกายเยอะนะครับก็เดี๋ยวรอดูฮะว่านักเตะเชลซีจะฟิตขนาดไหนนะฮะ ขณะที่เดลิเมลครับรายงานว่าโปเชตติโน่เนี่ยเตรียมพูดคุยแบบตัวต่อตัวกับเลวายโควิลในสัปดาห์นี้ซึ่งจะเปิดโอกาสให้โปเชตติโน่เนี่ยได้พูดคุยโปรเจกต์แผนการของเขากับตัวนักเตะนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้รู้ว่าโควิลเนี่ยจะอยู่กับทีมต่อหรือเปล่าแต่ผมก็เชื่อว่าน่าจะอยู่นะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรคิดว่าน่าจะมีโอกาสได้เล่นในยุคของโปเชตติโน่นะฮะ ขณะเดียวกันครับพอชก็บอกกับนักเตะว่าเขามีนโยบายแบบเปิดกว้างครับโดยเชิญพวกนักเตะมาเที่ยวทำงานของเขาหากพวกเขาต้องการหารือเรื่องสัญญาการย้ายทีมหรือข้อกังวลเกี่ยวกับการลงเล่นในฤดูกาลหน้านะครับก็เคลียร์กันได้เลยฮะเปิดห้องก็ไปคุยได้นะฮะ ขณะเดียวกันครับทานิซ่าคินเซล่าครับรายงานว่าเบนชิเวลเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในระหว่างการทดสอบที่ชื่อว่ากาคอนนะครับของมาริซิโอ โปเชตติโนโดยไอตัวกาคอนเนี่ยคือการออกกำลังกายด้วยการเคลื่อนที่ระยะ150 เมตรเป็นเวลา45 วินาทีสลับกับหยุดพัก15 วินาทีแล้วทำวนลูปๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ทุกครั้งที่ขึ้นรอบใหม่เนี่ยจะเพิ่มระยะในการเคลื่อนที่ 6.25 เมตรนะครับซึ่งไอ การทำกาคอนเนี่ยปรากฏว่าเบนชิเวลครับทำผลงานได้ดีที่สุดนะครับ ส่วนนิกซ่าคินเซล่าครับรายงานครับบอกว่าคริสโตเฟอร์เอ็นกุนคูครับแล้วก็นิโคลัสแจ็กสันเนี่ยคาดว่าจะถึงสโมสรในวันอังคารนี้หรือว่าอาจจะเป็นในวันพุธนะครับก็เดี๋ยวน่าจะเดินทางมาสมทบกับเพื่อนร่วมทีมครับ นอกจากนี้ครับนิซ่าคินเซล่ายังบอกว่าลูคาคูและเอ็มปาดูเนี่ยคาดว่าจะกลับมาในวันอังคารหรือว่าวันพุธครับแต่คาดว่าจะลงซ้อมแบบกลุ่มแยกซึ่งเป็นกลุ่มที่นำโดยคาร์โลคูดิชินีเป็นกลุ่มที่มีผู้เล่นที่กลับมาจากยืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้วและพร้อมจะขายในตลาดซื้อขายในฤดูกาลนี้นะครับพูดง่ายๆว่าตัวไหนที่อาจจะต้องย้ายออกหรือว่าไม่อยู่ในแผนเนี่ยก็อาจจะต้องแยกซ้อมไปนะครับ ขณะเดียวกันครับมีรายงานว่าในขณะที่เพื่อนร่วมทีมลงซ้อมกันแล้วเนี่ยลูกาคูลงภาพขณะที่ตัวเองกำลังฝึกแยกในยิมพร้อมเขียนข้อความตรง location ว่าไม่ใช่เรื่องของคุณนะครับอะไรของมันก็ไม่รู้ฮะสำหรับโรเมลูลูคาคูนะครับ นอกจากนี้ครับข่าวซื้อขายย้ายทีมครับนิซ่าคินเซล่าครับบอกว่าเชลซียกเลิกการเจรจาพูดคุยกับอินเตอร์มิลานในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากไม่ประทับใจกับข้อเสนอล่าสุดในดีลของลูคาคูนะครับ